รูสวยอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าหนูจะอยู่หรือเปล่า นี่ครับ สวยสุดมีห้อยกัดหญ้าอยู่ เหลือนี่ใส่ไปนี่มาที่ใส่ไปโอ้ยนอนเอียดเลียดดูครับ เห็นไหมครับไงบ่ครับ
วิดีโอนี้เป็นการหากินแบบชาวบ้าน เนื้อหาอาจมีความรุนแรง อายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำ โลกสวยให้เลื่อนผ่านครับ
สวัสดีครับ นี่ไม้ครับคุณ สวัสดีครับ เดี๋ยว สิร้องหายางมือนะครับ หามีขวยหนูครับ แถวพูนมาถึงนี้ครับ แถวพูน นี่ครับ สวยสวยเลยครับ สวยสวยเลยครับ แต่ไม่น่าจะอยู่ครับ มีรอยดักครับ ไม่ดักแล้วครับ ย้ายไม้ครับ ย้ายไม้ครับย้ายไม้ ย้ายไม้มาทางนี้ครับ ฝั่งนู้นป่าข้าวครับฝั่งนี้ป่าหญ้า ฝั่งป่าข้าวนู่นเกี่ยวแล้ว เมื่อกี้ไม้เมื่อกี้คนดักเยอะครับเปลี่ยนไม้ดูลองเปลี่ยนไม้ดู จะได้ดักหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าได้ดักก็โอเคครับเดี๋ยวชมกันเลยครับ ไปครับ นี่ครับจะดักตรงนี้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  เดี๋ยวคอยดูครับ คอยดูนะครับ ว่าจะมีหนูหรือเปล่า ดักขี่เก้าเขาเลยครับนี่ แล้วมันเกิดแค่ก้อนทงน้ำหันอยู่ทงน้ำหันแปนพด หนูหนักสิมดละ หน่อยนึงออกไปนิดนึงไปนิดนึง ออกไปนิดนึง อ่ะได้ครับ นี่อันแรกครับ อันแรก อันแรกอันแรกมัดตรงนี้เลย เอาข้าวสารหัวยังไงกันนะ เพื่อหนูอยากข้าวสารครับ เมื่ออันนั้นมา เสื้อละซ่อนนะบัดนี้โอ้ นี่ครับอ๋อ เบิ่งครับเบิ่ง อันแรกดีครับ อันแรกตรงนี้ เราจะดักต่อไปนู่น นู่น ไปหานาข้าวนู่นเราจะโค้งนู่น นี่ครับอันสอง เซฟเพื่อนเดียวครับ นี่ครับ ปลาเขาเอง นั่นแล้วครับ ยังมีฮอยกัดหญ้าอยู่ เหลือนี่ใส่ไปนี่ มาที่ใส่ไปป่าเขานี่ครับ ข้างป่าเขานี่มัน อันนี้หญ้านะครับ พุ่นเขา ฮอยเกี่ยว ครับ ใส่หลังสุดท้ายพอดีครับ หูครับ งามอยู่ กำลังถ่ายใส่ นี่ละ จังได้ก็ได้ลุ้นแหละครับ หลังนี่ เดี๋ยวก็ฮู้ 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 หลังสุดท้ายครับ ค่ำพอดีครับ หลังสุดท้ายค่ำพอดี เอาเถอะครับ เดี๋ยวมืดๆมาเบิ่งกันครับ ฮูงามอยู่เด้ งามอยู่เด้ รูสวยอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าหนูจะอยู่หรือเปล่า ดู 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 เป็นเวลา 18 นาฬิกา 5 นาทีครับ เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครับ สัก 15 นาที เพราะว่ามันมืดแล้วครับ เริ่มมืดแล้ว ห้องครับ ฟังเสียงนกร้อง นกเยอะมาก ทำไมมันแจ้งอย่างครับ ตาผมมองแทบไม่เห็นแล้วนะครับเนี่ย มืดมาก ยุงเยอะมาก ยังไม่มืดเลยครับ ยุงเยอะมาก จุดไฟไล่ยุงก่อนครับ เดี๋ยวบ่ไหม้เพื่อสิทีเดียวเด้อ จุดไฟไล่ยุงครับ มันควันๆอย่างเงี้ยครับ จะได้ยุงจะได้หนี ไม่ต้องกลัวไหม้ครับ เพราะว่าหญ้าเปียก นี่นะครับ จุดไฟไล่ยุง จุดไฟไล่ยุงครับ เราอยู่คนเดียว แถวนี้ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าสักทุ่ม 2 ทุ่มก็มีคนออกมานอนเฝ้าปูครับ เฝ้าปูเฝ้ากุ้งครับ แต่วันนี้น้ำโตมาก ถ้าไม่จุดไฟอยู่ไม่ได้ครับ ยุงเยอะ นี่เสร็จแล้วปักไฟเสร็จแล้ว โอเคครับ เช็คไฟก่อนครับ นี่ครับก่อนไปยามหนูแล้วก็ ดับให้เรียบร้อยครับ นู่นแล้วก็ อันนี้มืดแล้วนะครับเนี่ยแต่เป็นในโหมดเลยแจ้ง ดับให้เรียบร้อยครับเห็นไหมดับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้แล้วก็ลงลุยยามหนูเลยครับมือบึงยุงครับ เห็นไหมครับ ปิดไว้ กุญแจต้องถอดนะครับตรงนี้ สี่แล้วครับเพื่อนนี้หนึ่ง นะครับ ทั้งนี้บอก สี่แล้วครับสี่แล้วเสีย มันก็มีน้ำ นี่หลังที่สี่ หลังที่ห้า โอ้เนาะ นี่มันเศร้าแล้วเขาจะหลุด โอ้หลัง นะครับอยู่ใส่ละบะนี่ โอ้ โหนี่ครับนี่โอ้นอนเอียดเลียดดูครับ เห็นไหมครับไงบ่ครับ หนูไงครับหนูไง ฮ่า เอาสิครับตัวเดียวก็คุ้มแล้วครับมึงนี่ มันหามึงดักยาก เอากันครับเอากัน เห็นไหมครับ นี่มันต้องยิงสี่ไหมล่ะ เอาครับ โอ้ หญ้าเสียงดังปันน้ำหมดแล้ว นี่ครับ สวยงามครับสวยงาม อยู่ซุ่มๆน้ำครับ ใส่ต่อครับ โอ้โหตัวหนึ่งมาแล้วครับตัวใหญ่ครับ ตัวเดียวครับ แต่ก็ตัวใหญ่อยู่โอเคอยู่ ตัวใหญ่ใช้ได้อยู่ครับ ติดใหม่ๆเลยครับ เปียกน้ำด้วย น้ำมาจากไสกับบลู โอ้ my god ตัวเดียวก็ดีแล้วครับ วันนี้ดักขี้เก่าเขาครับ ยุ้งเนี่ยครับยุ้งเนี่ยโอ้ ดูอะไรครับกลับบ้านดีก็โอ้ยไปยามอีกหมายนึงครับ มันยังอีกส่วน8หลังนี่แหละ ไม้มัน10หลังครับว่าได้ตัวเดียว ไม้เมื่อกี้10หลังในตัวเดียว ไปอีก หมายต่อไป8หลัง เฮ้ย อุ้ยเปิดแล้วครับเปิดแล้ว เว้นนี่ปิด เปิดแล้วตรงนี้ เปิดแล้วเปิดแล้วเว้นนี่ปิด มันเปิด นี่โคกเปิด ของงามๆนี่ครับ แต่ว่าอันนี้ก็บ่ติดคือเก่าครับ ฮะ เอ้า มันหยับบ่วงมันหยับกลับหนีครับ เสียงหนูเล่นไปแล้วครับ อันนี้หูงามกับบ่ติดครับ สวัสดีครับ เนี่ยมาเสาร์มายามหนูเลยครับนี่ เนี่ยมาเสาร์แล้วก็เลยมายาม แต่มันบ่คือหรอกครับวันนี้ มือ หวานใส่ไปน้ำขึ้นครับ แต่หม่องนี้มันบ่มีน้ำหรอกครับนี่ หม่องนี้ แต่บังเอิญว่า อันนั้น มันหนูบ่กินนั่นขี้ไต้ครับหม่องนี้ บ่ได้เอาข้าวโพดมา หม่องนี้ ข้างๆไป เล่นตำเล่นตำกับตำว่างอยู่ ตำกับ ผ่านกลับไป ขุดขี้ดินถมกลับก็มีครับเมื่อคืนแต่บ่เข้า บ่กินขี้ไต้ครับ วันนี้ยังมันเสาร์เลยฟ้าวมา เมื่อคืนมีคนมาดักทั้งคู่หลายคนอยู่ครับก็เลย อันไม่ได้ตัว ลั่นไปแล้วหนึ่งอันไม่ได้ตัว อันต่อมา ทางก็สวยรูก็สวยครับ คงจะเหมือนเดิมเลยครับตรงเนี้ย ไม่ได้หวังอะไร ดูก่อนครับนั่นบ่ติดดีครับ บ่เห็นครับนี่ใส่ไว้นี่แหละ มัดใส่นี่ไว้ มัดใส่นี่ไว้ คือจะแก่ไปงามแท้ คนเอาละครับลักษณะนี้ ไม่ต้องหามันยากหรอก ไปอีกแล้วหนึ่งอันครับกับผม อาทิตย์นั้นก็3 อัน โอ้คนหากินคือหากินแบบนี้วะ ไม่เห็นครับ ลักษณะนี้ โอ้ยพี่น้อง ขนูมันลากไปบ่ไปไกลแล้วครับ ยังไงกับค้าเสือกอยู่ เมื่ออันสุดท้ายมาที่นี่ ทั้งไม่ได้หนูทั้งถึก พี่น้อง อันนี้ก็ลั่นครับนี่ จะอยู่บ่ อารมณ์เหรอครับ พี่อยู่พี่ ชุดครับตัวนี้ แปลกว่ะ เอาแต่หนูก็บ่ว่าเอากลับกันไปนำ หมายเมื่อกี้แห้ว มาหมายนี้หมาย อีกหมายครับ อันนี้หมายป่าหญ้าครับ เมื่อกี้หมายป่าข้าว กลับหายไปอันหนึ่งครับ โอ้ นี่หนูครับ อย่ามาจะละถึงแล้วครับเนี่ย น้ำมันขึ้นครับ งงอยู่ นี่อันนี้ตึงๆ ติดด้วย จักตัวนี่เด้อ โอ้ คือเป็นดินๆ ครับ เอาฟังเสียงครับ เอา คือแท้ คือแท้ เดี๋ยวทีนี้เอา ลองที่ได้ปะ จะได้หรือเปล่าเนาะ ได้รางวัลปลอบใจอยู่ที่ยามเช้า เปิดให้ครับ โอ้ย เสียงดัง ตัวนี้ตัวไหนวะ เราหลุดไปแล้วนะ เสียก เสียก นี่ครับ โอ้ ถืกขาครับ นี่ดิ โอ้ย ให้ปลอบใจเขายามเช้าตัวหนึ่ง เมื่อคืนตัวหนึ่ง เมื่อเช้าตัวหนึ่งนี่ก็สิคืออยู่แล้วครับ ทำได้หรอกวะ สลับกับ โอ้ ถืกขา โอ้ย ใหญ่ครับพู้น บักใหญ่เลย เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้โห เอา โอเคครับ ตัวเดียวก็คุ้มหมดแล้วครับ ยามเช้า คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว ยังมาตั้งเมื่อย อยู่ได้มาได้หลังจบสุดท้ายครับ หนูมีอยู่เลยครับ แต่ว่าน้ำมันท่วมครับ เพิ่นปล่อยน้ำมา เบิ่งสุดท้ายนะครับ หลังสุดท้าย คือสิบ่มีหรอกครับ น้ำมันจะได้มา โอ้โห ผมคือโมโหแต่ มันก็บ่มีหนูแล้วเนาะน้ำ เห็นบ่นี่ มันมีอีหลีครับ โอ้ย กัดหญ้ากัดเหงื่ออย่างดีเลย แต่ว่าน้ำมัน เพิ่นปล่อยน้ำอยู่ตานี่ครับ มีคลองน้ำผ่านข้างๆ เพิ่นปล่อยไว้หยังก็บ่ฮู้ละ ท่วม ครับ ยามเช้าตัวเดียวนี่แหละครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ เนี่ยหนูใหญ่สองตัวเที่ยวนี้ คุ้มอยู่ดอกครับ คันคิดว่าคุ้มพอได้กินครับ แต่ว่าคันคิดว่าเสียไปหลายๆ คือเก่ามันบ่ได้ครับ กับบ่หลายหรอกครับ กับ 20 อัน หายทุกเที่ยวรถกลับก็ได้ เอาแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวพ้อกันอยู่บ้านครับ นี่รถ เดี๋ยวสิเฮ็ดครับ ตอนเฮ็ดเห็นมีดบ่ได้ครับ นี่ครับ ทำเสร็จแล้ว แล้วก็มาอัดช่องฟรีซไว้นะครับ ช่องฟรีซไว้ กินนานๆ